สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกันที่ตลาดนัดส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ วันนี้มาดูการซื้อขายวัวตามปกติครับ มาชมครับ วันนี้ว่าจะมีการซื้อขายกันยังไง จบที่เท่าไหร่นะครับ การซื้อขายวัวอากาศหนาวๆอย่างนี้เขาซื้อกันยังไงครับ ค่าห้องไรปานใดล่ะป๋า หกพันห้า สามหมื่นหกพันห้าหรือสี่หมื่นหกพันห้า
สามหมื่น
สามหมื่นหกพันห้า ราคาห้องสามหมื่นหกพันห้าครับ กำลังต่อรองครับตรวจเช็คเบิ่งงัวครับ สามหมื่นหกพันห้า สังเกตเบื้องนมครับ ตามที่ผมสังเกตเบื้องเห็นครับนมวัวตัวนี้มีติ่งครับ นมมีติ่งครับ เป็นตำหนิครับ ราคาห้องสามหมื่นสอง
จะต่อแห้งอะไรที่มันไปของปัญหา กันส่วนแต่คือจะไม่ตะกี้มันขึ้นมันอย่างไรเนี่ย
สีมันก็พอเกี่ยงพันไหนสีมันมันมีสับขาว ซื้อให้ลูกซื้อ สามสิบห้า เอารถสี่ให้ได้จะสองร้อย
เอาสี่ไป เอาเลย เออมันคือตะกี้ที่มันเนี่ย
น้องราคาห้องไรไปไหนน้องเนี่ย ฮะ สามหมื่นเจ็ดพันห้า ราคาห้องสามหมื่นเจ็ดพันห้า ราคาขายแล้วครับเรียบร้อยสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยราคาซื้อขาย
พร้อมกันมาหา เจ้าให้มันใกล้กันบ่ใกล้กันค่อยลุกใส่เลย เออมุเจ้ามาหามุเจ้าก็อยากได้หลาย แต่ว่ามันบ่บ่ได้มุเจ้าก็ถอยใส่กันคอยกันสิหารซื้อตั้งมันไปไหนมาได้ทางคุยกันมันก็ดีที่ได้ไปมากันได้ อ่าปลาที่รถไป นึกว่าอยู่รถ ยางอยู่น้ำมันนี่ตัวไหน
ค่าห้องสามหมื่นแปดครับ ร้องสามหมื่นแปด
คอยก็บ่อยากคือกันล่ะคอยสิซื้อให้เจ้าคอยสิซื้อให้ซื้อนี่สามร้อยผมไปสองร้อยไปค่าน้ำมันรถเมื่อมา เออบ่ต้องเฮ็ดใบก็สิจ่ายเลยนี่เงินนี่แต่ว่า
ขายครับขายขายขายเผาขายแล้ว
เออสามร้อยบ่ให้ค่ารถเมื่อ ขาย ให้น้องให้นุ่งไปมา เออ บ่แล้ว เขาก็ให้หลายกว่าเพิ่นอยู่
สามหยังล่ะนั่นป้าให้เท่าไหร่ป๋า
ห้าพันสามร้อย
สามหมื่นห้าพันสามร้อยพ่อขายแล้ว สามหมื่นห้าพันสามร้อย
เออกระสร้างเขากระสร้างเพิ่น
สามร้อยละป้าจะเฮา
เออแบ่งกัน
อ่าสามหมื่นห้าพันสามร้อย
ได้แล้วเขาบ่ได้รอเลยข่อย ง่ายกว่าให้กว่าเวียดนามนี่ขาวเตียงหมดเลย
ไปขายใส่ป่า ไปขายใส่ ป้าเขาตลาดใดครับ อ๋อครับโอเคครับ
ข่อยไม่ซื้อต่อเขาเตียง
ซื้อเขาเคียงครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อยราคาซื้อขาย ราคาร้องเริ่มต้นที่สามหมื่นแปดพันครับ
ลองมึงลองมึงสักวัน
ไม่ได้บัตรหรอบ่
ซื้อซื้อเพิ่นเท่าไหร่ครับเนี่ยสามหมื่นเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพัน
สองหกพันเก้าร้อย
สามหมื่นหกพันเก้าร้อย
เออทอง
ทอง
อืม
สามหมื่นหกพันเก้าร้อย
อืม
เพิ่นว่ามันทองนะ
ทองแล้วเกือบสี่หกเดือนแล้ว
บ่หกเดือนเหรอ
หกเดือนหัวนมมันดำ
บ่
ท้องแท้รับประกันหดท้อง
บ่
คนกันเองรับประกัน พอทองก็ขึ้นแล้ว คนหูจักกันเออ
แกงเรา
ก็ขึ้นหูยเวตุ้ยลูกตุ้ยลูกหู
ตุ้ยมาห้าข่อยโลด
คนคนคนบ้านเดียวกันบ่
มาเดียวกัน
อ๋อ บ้านเดียวกันแหละมันง่ายซื้อขายกันง่ายเนาะ
กันอยู่ดอกเออ
เพราะว่าได้รับประกันท้องขาแกงมันมีปัญหากับมา
แมน
คือไหนมันสุบาท
อืม
สามหมื่นหกพันห้าร้อย
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
สามหมื่นหกพันเก้าร้อย
อืม
เมื่อสามตัวนี่เขาของไรไปไหนพี่เชียน ตั้งสองหมื่นอยู่บ่ ว่าแม่นี่ มันสิถึงสองหมื่นถึงวันถึกถึงเนาะ มันจะได บ่บ่บ่มันถึงบ่มันถึกสองหมื่นก็ถึงดูตัวถึก แต่ตัวแม่มันบ่ถึง
เพิ่นห้องจำไหน เพิ่นห้องสามหมื่นสาม บ่ คันคันเพิ่นห้องสามหมื่นสามซื้อเท่าไหร่ต่อได้เท่านั้น
ขายสองหมื่นสองร้อยครับ ที่แรกว่าจะเอาสองหมื่นหนึ่งพันต่อไปต่อมาเหลืออยู่สองหมื่นสองร้อย
คนส่งกันจะได้แน่ก็เลย อันนี้ขายให้กันหรือว่ามึงจะของด้วยกัน โอ้สองหมื่นไปไปอยู่เลยงง สามหมื่น โอ้ขายเลยเล็บก็ดี มันไม่ยอม อร่อยแล้วไปบัตรก็บ่เลี้ยงมันเจ้าว่าก็อยาก เจ้า เอาสามร้อยไปมันไงเหรอ เอา บ่ได้คือผู้ชื่อชื่อ
สามร้อย สามร้อย
สามร้อย
เออสามร้อยเอาบ่
เออมันบ่ได้อย่างนี้เลย ลดลงห้าร้อยลดมาแปดสิบสามร้อยโอ้ยบ่ซื้อจะซื้อมัน
สามร้อย
ว่าสิขายคนอื่นเด้อสามร้อยเด้อใจ เฮาบ่มีหยังเลยบ่เอาก็ยาว
เจ้าบ้านแล้วพ่อใหญ่
บ่ต้องเฮ็ดบัตรเด้อสองร้อยหัวหน้า
สองร้อยเนี่ยสองร้อยไม่หยังพ่อใหญ่
แปด
หมื่นแปดพันสองร้อย
เออบ่มึงยังบ่ว่า มึงสะกิดกู
หมื่นแปดพันสองร้อย
เออนี่มึงสะกิด มึงขายพวกเมียได้ โอ้ บ่แม่นเออ บ่ได้
ราคาห้องสองหมื่นสองพันห้า สิบห้าร้อยผมว่าหลายแล้ว สองหมื่นสิบห้าร้อยนะป๋าป๋าเจ้าเท่าไหร่สองหมื่นสามพันห้า
สองพันเราให้
เจ้าสองพัน
วันนี้ก็เลย
บ่ท่านได้เบิ่งบ่ท่านได้เบิ่งงัวมันเตี้ยมันชันน้ำ
โอ้ยได้ได้ขายจำนั่นแหละสิบห้าร้อยเนาะยายเนาะ ขายป๋าบ่ทันได้จุ้งลบ
ว่าเอื้อยเจ้าของนี่ลงมาขายให้
นี่มันก็บ่ยากได้ไข่มันมันสูงกว่านี้ต่อยากนะ
ขายขายให้เอื้อยเจ้าของในเวลานั้นก็ยังสิเส้นของกินได้เลย
หางัวสูงสูง
คันแม่นมันสูงมันก็ซื้อบ่ได้
แม่
แม่น
สูงสูงสามพันสี่พันเอาก็ซื้อ
แม่นแม่น
ว่าเอื้อยเจ้าของ
แล้วนี่มันเตี้ย
แม่นสิบห้าร้อยพอดีเนาะยายเนาะ
เดี๋ยวมันก็แก่เป็น
แก่ก็สร้าง
นี่
เขาก็จะไปคุ้นไว้
แปดเก้าพันเบิ่ง
เอามันบ่ผิดดอกตัวนี้ ส่งฟรีบ่ได้เสียค่ารถ บ่เท่านี้มันเดียว เออมันเออมันดับได้จ้ะ นี่นี่นี่เอาตัวนี้ไปเลี้ยงบ่ให้ตัวมันงามเลย
เขารับประกันให้อยู่คนเจ้าของเออ มันสิเป็นอีหยังวะ
แกเป้าเอาไปหยังคือว่ามันจึงหูซื้อได้บ่ สามหมื่นแปดนึงเป้าเอาลูกไปงามไปหยัง
สามหมื่นแปด
เอาไปเอาไปนี่มันขึ้น ผสมเปล่า
ว้านี่ตัวนี้น่ะ
มันสิได้จังได
แล้วก็ยังเพื่อน
ไปเขาปันล้านยังให้ก็ได้เงิน
มันบ่มีตัวของมัน
ส่งฟรี
ส่งฟรี
โอ้สีนี่จังได้ว่าสีนี่เลี้ยงโอ้ย ในลูกพี่ในลูกพี่
โอ้ย รอดรอดกับป้าตายเขาเนี่ย รอดสามมือ
รถด้อยบ่เบิ้ลน่ะนอนมาแน่ รถด้อยบ่เบิ้ลเหรอ
ไอ้ผู้ปืนเราเลยเนี่ยขาดทุนเลย ทำกี้เฮ้ยขับรถผู้ปืนเสีย จะประชวนอ่อน ให้ความ แค่ผู้ปืนจ่าบัตรของ โอ้ย เปิดแปดต้น
ให้ต้องเพิ่มเวลาดู
สามแปด สอง กี้เฮ้ยนี่ประชวน
เจ้าเจ้าเท่าไหร่ละพี่บัดนี้ เจ้าเจ้าเท่าไหร่
เราเพิ่นแปดพัน
แปดพัน ตายเพิ่นเท่าไหร่ บ่ให้ก็บ่มีหมองจบแล้ว
ตัวนี้นะ
วันนั้นเลยเบาะนี่
โอ้ยกระเพาะกระเพาะไปเรื่อยๆ
หาพันหกพันก็ให้เพิ่นเพิ่นสัว
เพิ่นสิเอาแต่เอื้อยแปด
แต่เจ้าให้เท่าไหร่เจ้าให้เท่าไหร่เพิ่น
ว่าจะให้เพิ่นเจ็ดห้า
โอ้เจ็ดหาก็ขายให้เพิ่นบ้าลูกพี่พาวแล้วพาวแล้ว
เพิ่นเป็น เอื้อยกับน้องเอง
เออเอื้อยกับน้องมันหลายแล้วนั่นพาวแล้วพาวแล้ว เอื้อยกับน้องน้องเงินค่าลอยก็ให้แล้วไปสัว
แต่ว่าแต่แน่เจ้า
เออเออโอเคเท่านั้นแหละ
เงินหมดเลย
รูปแล้วได้ครับสามหมื่นเจ็ดพันห้า สามหมื่นเจ็ดพันห้า
ที่นี่สองหมื่นหน่อยๆอ๋อ รอดสองได้อยู่ โอ้สีแดงเขาก็สิว่าสามหมื่นห้าแล้วเนาะสีบ่แดงเขาก็ว่าสองหมื่นกว่า ว่านี่กระบุญ นี่กระบุญนี่กระบุญ โอ้สีแดงเขาก็ว่าสามหมื่น บางบาง นั่นสีแดงสามหมื่นหก
โอ้
เพิ่นว่าของเพิ่นของเพิ่นนั่น ตัวนี้สองหมื่นกว่านี่ แต่ว่าลูกมันงามแท้
ให้เขาสองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน เขาให้แล้วสองพันบ่ขายแมันบ่ มันได้ขายสองหมื่นหนึ่งพัน
ไปตัวจีบเหรอ
ลูกมันเลยจะบาท
มีเกียร์เอียบมัน
น้อยๆตัวนี้จักบาทบาทนี่น้อยๆตัวนี้
ตัวน้อยๆนี่
เออ
สมรักห้องเท่าใดล่ะจัง
หกหมื่นหกพันห้า
ฮะ
หกหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
เออเสียหาพันเจ็ด ให้แมว หาสิบหกร้อย พอคู่น่ะเขาให้สามหมื่นห้าเล่ครับมันน่ะเล่หน่อยครับมันน่ะคู่
เอาตัวนี้ล่ะนั้นเอ้ยแม่บ้านเอาตัวนี้ล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมวัวหางแย้ ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นครับวัวหางแย้ วัวหางแย้พี่น้องวัวหางแย้ วัวหางแย้ แต่เป็นแม่หมันครับ
ลูกลูกก็ขายแล้ว
เจ้าหัวบ่
อันนี้ตีตีก็ตีข่อยรวด
อย่าอย่าอย่าไปออกจากสั่นมันหยามปากบ่ได้อยู่ห่างบ่หลาย
มันบ่แม่นกันว่าบ่ได้ก็คือบ่ได้ได้อยู่เฮือนคุณมีอยู่ เนี่ยโอ้ย มีใจไปเกียร์ใจไป ฮะ
เพิ่นขายเท่าไหร่ล่ะป๋า
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน
ห้าร้อย
แม่ลูกขึ้นแต่แม่มัน
แต่แม่
สามหมื่นสองพันน่ะ
ลูกมันเพิ่นขายไปเท่าไหร่บุญ ขายไปแล้ว
นะ
อยากว่ามันดอก
ข่อยว่าข่อยเมื่อเมื่อข่อยบ่แม่นอย่ามาขาข่อยขาข่อยข่อยไปหาเมียใหม่เลย
เอา
เอานี่นำมาเงินเพิ่นนี่เงินเฮาล่ะบาดนี้ นะ ข่อยบ่ได้เข้าโรงเรียนเงินของเรียนข่อยฮู้แล้ว โรงเรียนตัวนึงข่อยก็บ่ได้เขียนชื่อก็บ่ถืออ่านหนังสือก็บ่ได้แต่ว่าข่อยขายงัวเก่งเก่งเลยขายทุนข่อยขายของบุญข่อยขายทุนสำได้นี่ แต่ว่าข่อยซื้อมาข่อย งัวซื้อมา
บ่ขาดหรอก มันบ่หลาย
ขายลูกมันข่อยขาดเจ้าบาท ข่อยขายลูกมันสาม
บ่รวมกันกับ
สามหมื่น
มันบ่หลาย
สามหมื่นไอ้สามพันห้าร้อย เจ้าคือว่ามาซอยข่อยเนี่ย นี่แหละหมูเจ้าย่างนี้จากข่อยถ้าเบิ่งเจ้าอยู่ขอเราข่อยกิน โอ้ยยังขึ้นหน่วยบ้านข่อยตัวนั้น ส่งก็ส่งไปเอาเงินดีแล้วก็ปู รถใจก็พูดลองดูกับแกไงเขา
เจ้าขึ้นก่อนเจ้าขึ้นนี่ยังสมสมสม
ขายแล้ว ขายขายไปอย่างไร เออไปขึ้นรถเดี๋ยวเพิ่นเอาเงินเพิ่น
ราคาขายสามหมื่นสองพันครับ
บ่แม่นจ้าอันนี้คือรถอันว่าจ้านั่นคือรถเพิ่น
จะลูกมาขายไปก่อนแล้วครับตัวแม่ครับสามหมื่นสองพัน ตัวแม่ขายสามหมื่นสองพันตัวลูกไม่รู้ขายเท่าไหร่ครับ แล้วจะถามพญาจิตพญาจิตสิตัวอะไรปันไหน ซื้อสองหมื่นสืบสืบ พี่จิตพี่จิตซื้อเจ้าบาทนี่ ฮะ สองหมื่นทวนนะ ได้ได้เขาอยู่สองสองพัน ป๋าจิตซื้อสองหมื่นครับ เรียบร้อย งัวแท่งเข้าไหม ป๋า ป๋าจิตซื้อสองหมื่น
ว่าแต่กินมันขายได้นะสองพันสามพันงวด
เดี๋ยวก็ขายได้ป๋าจิตไปจัดขายได้เสมอ อืมเดี๋ยวสินำไปกินเบียร์ป๋าจิตขายอยู่สีขอลงมาตัวนี้
ข้าวนี่เลย โอ้ยเก้าพันกับตัวนั้นเออแม่กับตัวมันจ้ำถูกต้องแล้ว
บ้านเราบ่ห้าร้อย
ย่างย่างครับย่าง ขายแล้วเท่าไหร่สองหมื่น ขายอยู่เลยบ่ฮู้คนบ่ขายดอก มันของเลี้ยงได้หรอ
อ่าถูกได้พอไงเลย
ได้ครูมันทีละ ได้ครูกันเลย
มา มามาเอาขึ้นรถ ไล่ไล่
สองหมื่นเก้าพันตัวเลยพี่
สองหมื่นเก้าพันห้าครับสองหมื่น
ซื้อขายกันที่สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
แม่บ่ขึ้น
แม่มันบ่ขึ้นมันบ่ยืนใน
เออบ่แต่ว่าแม่นแห้งรู้มันขึ้นแต่แม่มันบ่ขึ้นมันขึ้นโค้ง
ขึ้น
เออรู้มันขึ้นโค้ง
แม่บ่ขึ้น
แม่น้าแม่มันก็ สองหก แม่ขาย ตรงนี้แหละ แล้วแต่แม่ ถ้าจะลูกก็ขาย ยังไหนทั้งแม่ทั้งลูก ก็ไหนกันบ่ อ่าอยากให้เลยได้นี่
สองหมื่นเจ็ดพันห้า แล้วของป้าแม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
ก็ดีบ่ครับ
ครับ
ยังได้หกพัน
สามหมื่นหก
ครับ
แม่ลูกสามหมื่นหก
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหก
ครับทั้งหมด ครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละ
ได้ได้สิบห้าร้อย แม่น่ะสิบห้า
เออเอาโหลดตะแกอยู่ไหนแกเลย
ขอขอขอเบียร์ขวดหนึ่ง
โอเคโอเค
ขายเราสิบัตรยังเราบอกว่าขายครับมันเกิดผู้เสียบเสียเปรียบนะ
พันเขาท่อน
ขายแล้วก็ได้พันหนึ่งเอาขายได้เขา กันเอง คนไปส่งก่อนเพื่อน
สามร้อย สามร้อย
พันสามร้อยแล้ว
หมอแลนเมื่อเองหมด
ลงไงเพื่อนเอาเพื่อนลูกนี่ครับเพื่อน
ลงเพื่อนเขา
เพิ่นเพิ่นขายงวดตัวใดป้าเพิ่นขายงวดตัวใด
ขายผมขายทุกมึงขายเด็ก
แม่นี่นะ
เงินผมไหล
เขาซื้อกันได้ปานใด เขาซื้อกันเท่าใด สามหมื่น
สามหมื่น
นี่ก็จะว่าเงินหลายกว่า
สามหมื่นหกพัน ถึงบ่ สามหมื่นห้าพันห้า
สามพัน
สามหมื่นสามพัน
สามพันสี่พันทุกคนมาโหลดซื้อซอยเด้อจำหน้าไว้ มันบ่ทันกันอยู่มือทุกพันเด้ มันอยู่ที่เดือบ
<laughs>
สิไม่เขาซื้อซอยผู้สาวบ่ซื้อหัวเดือ
แก่ได้ลุงผมขาดทุน
ผู้สาวเจ้าของ
บ่ผมขาดทุนเลยลุง ผมขาดทุนผมยังขนไปส่งอีกเด้ แต่ก็
แก่คนนึงถ้ากูเอาน้ำ
ผมแต่เรื่องหกสิบห้า
แก่คนนึงเพื่อกูเอาน้ำ
หกพันห้านี่
ขายได้เท่าไหร่ป๋า ขายได้เท่าไหร่
บ่ถึงหกพันกัน
ขายคนเจ้าของบ่เป็นหยังดอก
ขาย
สิแก้ลมมาขายคือเก่า
ขายห้าพันเจ็ด
เออเร่ง กูเอาน้ำซอยอยู่เจ้าล่ะน้ำลายกูตก
ขาดทุนเลยลุงขาดทุนเลย
ขายได้สามหมื่นห้าพันเจ็ดครับ ฮะ สามหมื่นห้าพันเจ็ด ครับ เราเป็นขายได้สามหมื่นห้าพันเจ็ด
นี่คือไฮทีละพันเลย
ว้านี่คอยกระลงเทละรวย
นั่น
เออ
พันคนคือไฮทีละพันบัด
คอยลงเทละรวยแล้วคอยขาดทุนเนาะ
ลงเท่าละร้อย
เตี้ย
ลงเท่าละร้อย
ง่วงมองไหนมันสิไปเตี้ย ง่วงน่ะมันสูงเจ้านั่งลงมึงถั่วเจ้าหนีบ่ถ่วงหัวเจ้า
เดี๋ยวเราเจ็ดพัน
บ่บ่บ่ถ้าวันข่อยเอามาวันถูกดอกครับเจ้านายเอาไว้ก่อน
ว่าต้องเอาไว้ดอกเอาเมียนมันมือนี่ให้มันแจกไปหลด
เนี่ยแล้วมันขาดทุนสองพันเนาะมันก็เมียน เนี่ยกี่บ่ได้บ่
บ่บ่ได้ดอก
ซื้อสบอพี่ผมเอาเท่าไหร่พี่ เจ้าเท่าไหร่
เดี๋ยวแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้านะ
เออแปดพันสามร้อย ลดลงมาอีกเหลือแปดพันสามร้อยขายเลย
เจ็ดพันร้อยหนึ่งไป
บ่บ่บ่
เจ้าจะลงมาเดียวร้อย คือไหนทีละพัน
ไปห้องสามหมื่นบ่ได้นี่
มันห้องในบ่แล้ว เอาจังสี่เจ้าขายบ่
เอาจังไดก็สร้างก็ก็หลุดเปลี่ยนมาข่อยบ่ได้ขายบ่ต้องจังสี่จังสั่นดอกเออ อย่าว่าข่อยเว้าลัดเออ ว่าเจ้าซื้อของข่อยไปนี่เจ้าขาดทุนบ่ต้องมาสนามสมปอยเด้อบัด
บ่มาเด้เฮ็ดหยังอ่ะ
ไปหาทางอื่นไปสนามอื่นในที่ว่าสนามสีขอนี่
ไปไปคนมันแซงบ่
มันบ่แม่นงวดตัวน้อยๆเจ้าซื้อมื้อนั้น
รถไหลไปไหน
เจ็ดพันรอดหยังรอดเก้าบ่
รอดยังสิหูในใจ เร็วสิไปขึ้นผา
ไปขึ้นหยัง
ขึ้นผาผาเอากล้องมาไว้ซื้อ
โอ้ยเขาไปขึ้นเขาไปขึ้น
ว่ามาธุระ ก็เลยแวะเขามาเบิ่ง
แล้วอีกจักเก็บคนก็ได้แล้วมันยัง
ว่ามันยังบ่ได้บ่ได้ขี้หัวบ่ได้เปียกเปียกบ่ได้ดอก เอาเร็วๆลุง
บ่อีนี้มันขาดฉันก็ขาดก็ขาย
เอาหลอดลงมาลงมา
บ่ได้หลอด เอาจะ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 กี่เอาบ่เอากระช่างเนาะ
ไฟงู
เต็ม เต็มแปดพันจะเอาก็เอา เออบ่
ให้ค่าน้ำมันก่อนแน่ให้ค่าน้ำมันก่อนแน่
ตำเขาให้นั่นล่ะ
บ่ให้ค่าน้ำมันข่อย ให้ค่าน้ำมันข่อย
ให้ยี่สิบบาทเอาบ่
น้ำมันคน
มันจะมีเติมในนี้ยี่สิบบาท
เจ้าเอาน้ำมัน
สองเฟกคูณยี่สิบ
น้ำมันคนอยู่น่ะ
เออกันนั่นหว่า
เอาน้ำมันคนแม่นบ่ เอาน้ำมันรถมันหลายกว่านี้โอ้ยว่าแต่เอาน้ำมันคน
มันมาลดข่อยสามร้อยเด้อ
แต่เป็นตัวผู้นี่จะว่ามันได้เท่าไหร่จะว่าตัวผู้
ก็เป็นตัวผู้ตัวนี้
บ่ทำไมเป็นตัวแม่นี่
ข่อยซื้อบ่เป็นข่อยซื้อบ่เป็น
สี่หมื่นเลยได้ข่อยห้อง
ข่อยซื้อ
มันก็ให้
ข่อยซื้อบ่เป็นตัวแม่
อ๋อพาซื้อพี่
เอาขอค่าน้ำมันสามร้อย
บ่บ่ได้ขาย เจ้าเจ้าเก้าสามบาท
แบ่งข่อยเนี่ย
ข่อยก็แบ่งอยู่ว่ายี่สิบบาทนี่ข่อยแบ่งจังได๋
แบ่งเป็นตะหลังตะรวย
มันบ่รวยจังไดเนาะเออเงินยี่สิบบาทแต่บ่มีเขาบ่ให้เด้
แบ่งเป็นตะหลังตะรวย
เจ้าไปซื้อของอยู่นี่เขาขาดยี่สิบเขายังสิบ่ให้เซ็ตเลยบ่ฮู้จักเขาเออ เอาสามบาทไปไปเอาขึ้นรถเอารถมา ให้รถเจ้า
เออข่อยซื้อเอาตัวเดียวแค่นั้น
เออนี่ข่อยก็ขายตัวเดียวตัวเหลือตัวเดียวตัวนี้
ถ้าได้ตัวนี้ก็เศร้าซื้อเนี่ย เงินมีถือว่าแค่นั้น
ถือมาสามหมื่นมันก็ให้มันก็เหลืออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมาซื้อวัวตัวอื่นวัวอีกบ่ได้เด้อบัด
มันบ่ได้แล้วเงินซื้อมาใส่เหลือมาสามหมื่นเหลืออยู่สองพันเอากลับไปเมื่อก็ได้ตัวสองพัน เออ เพิ่นให้เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ด แปดพันซื้อให้เล่าไปนี่ เออคือบ่ซื้อบ่ได้
ซื้อไปแบ่งกันไปเลี้ยง
จังนึงนะว่าถูกแล้วซื้อดีคัก เออ
มื้อนี้เราบ่เมาเราเราเลยเราบัดนี้เราสิเอ๊ะจะได้เอา
โดนเนี่ย มื้อนั้นเจ็ดพันซ้ำตัวนี้ว่าเราซื้อ
มันแม่นอยู่บ่ผมว่ามันน้อยกว่าตัวนี้เด้เจ็ดพัน
เราซื้อเจ็ดพันอยู่
เห็นอยู่
ตัวนี้มันเทิงรอเทิงง่า เตี้ยเพิ่นว่ามันบ่เตี้ยเด้อนี่ ยาวบ่ตามแต่เม็ดครึ่งเด้อนี่ยาววัดจากแต่ปากไปนี่
ยาวดีอะเนาะ
เม็ดครึ่งเลยล่ะนั่น เออ จะได้ก็ได้ละเม็ดห้าสิบนั่น
บ่เม็ดมันมันมันสิเกือบสองเม็ดพุ่นทีนี่ อีหลีเด้
ไปเอาผู้นี้แล้วนี่
อ่าสุดท้ายก็สู้คนซื้อบ่ได้ สุดท้ายซื้อขายกันที่สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
ลงมาหาเด้อ
สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับเรียบร้อย
ขายบ่
เขาไปขายห้าร้อย
วัดไว้วัดไว้
อันเขาให้ขายห้าร้อยนี่หูเขาเว้าแล้ว